สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ้อกับ baoUbon คนอำเภอม่วง 30 ผลผลิตจากตำบลหนองช้างใหญ่ เกิดและใหญ่อยู่บ้านหนองไม้คำ ดินดำน้ำซุ่มคือเก่าครับพ่อแม่พี่น้องครับ ได้หยังกินข้าวแลงกันเนาะครับพี่น้องครับ มื้อนี้ baoUbon มีแกงหน่อไม้ครับผม แกงหน่อไม้ฮ้อนๆ พี่น้อง ตอนถ่ายก็บ่ได้เฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งหรอกครับผม มีผักกินกับพี่น้อง ผักกินกับ ผักขะแยง ขึ้นจากนาแล้วก็ไปหาเลาะเก็บครับ ขึ้นจากดำนาแล้วนี่ งามปานหยังครับพี่น้อง หอมครับ มีใบบักกอกครับพี่น้อง ใบบักกอก แล้วก็ต้นหอมครับพี่น้อง ต้นหอม ต้นหอม แล้วก็ลูกโดดครับพี่น้อง ลูกโดด บักพริก เผ็ดจวดจาดนะครับพี่น้อง พริกขี้หนูจากสวนสดๆ ครับพี่น้องครับ มา มากินนำกันครับพี่น้องครับผม ครับ ครับ มาครับ มาครับ พ่อแม่พี่น้อง สู่ผู้สู่คนแซ่บๆ นำกัน แกงหน่อไม้ พี่น้อง ลูกโดดครับพี่น้อง เผ็ด ผักขะแยงหอมๆ เก็บมาพี่น้อง ขึ้นจากดำนาแล้วไปหาเลาะเก็บมาแถวไฮ่นา แกงหน่อไม้ฮ้อนๆ พี่น้อง โอ้ ใบบักกอก ต้นหอมพี่น้อง ต้นหยัง หอม